สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประมาณการเศรษฐกิจของจังหวัดพะเยาในปี 2568 กันนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากรายงานของสำนักงานคลังจังหวัดพะเยาเลยค่ะ เป็นฉบับล่าสุด มิถุนายน 68 ภาพรวมที่เขาคาดการไว้เนี่ยคือเศรษฐกิจพะเยาจะขยายตัวได้ประมาณ 1.8%เราจะมาดูกันค่ะว่ามีอะไรเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ แล้วก็มีประเด็นไหนที่น่าจับตาเป็นพิเศษบ้างนะคะ
ครับ ตัวเลข 1.8%นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับ แต่พอเราลงไปดูในรายละเอียดเนี่ยมันมีหลายมิติที่น่าสนใจมากๆเลยครับ มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านที่อาจจะต้องจับตาดูกันหน่อย
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มจากฝั่งการผลิต หรือที่เรียกว่าด้านอุปทานกันก่อนเลยดีไหมคะ ภาพรวมตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าดูด้านอุปทานโดยรวมเนี่ย คาดว่าจะโตแค่ประมาณ 0.6%เท่านั้นเองครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่านะครับที่น่าสนใจคือความแตกต่างข้างใน อย่างภาคเกษตรนี่คาดว่าจะโตเยอะเลยครับ ตั้ง 6.7%
โห 6.7 เลยเหรอคะ
ก็มีความแข็งแกร่งเฉพาะตัวอยู่นะครับ แม้ว่าภาพรวมประเทศอาจจะดูผันผวนกว่านี้
ค่ะ 6.7%ในภาคเกษตรนี่ถือว่าเด่นมากจริง ๆ นะคะ แล้วภาคอื่นๆล่ะคะ ในฝั่งการผลิตเหมือนกันมีอะไรอีกบ้าง
ครับ ก็จะมีภาคอุตสาหกรรม อันนี้ประเมินว่าจะขยายตัวได้ประมาณ 2.1%ดูจากพวกทุนจดทะเบียนโรงงานที่เพิ่มขึ้น การใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ แต่มีจุดที่น่าสังเกตเหมือนกันคือภาคบริการที่คาดว่าจะหดตัวครับ ติดลบไปเลยลบ 3.2%
ฮะ ติดลบเลยเหรอคะ ดูสวนทางกับภาคเกษตรเมื่อกี้ชัดเจนเลยนะคะ พอจะทราบไหมคะว่าทำไมภาคบริการถึงดูแนวโน้มไม่ค่อยดี
ครับ ในรายงานเขาชี้ไปที่จำนวนนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะลดลงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงพวกยอดขายในกลุ่มค้าส่งค้าปลีกด้วย อาจจะเป็นผลกระทบเนื่องจากช่วงก่อนๆหรือว่าพฤติกรรมผู้บริโภคอาจจะเปลี่ยนไปบางอย่าง ก็เลยทำให้ภาคบริการยังไม่ฟื้นเท่าที่ควร เป็นตัวฉุดภาพรวมด้านอุปทานลงมาหน่อยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ภาพด้านการผลิตนี่ดูผสมผสานกันจริง ๆ มีทั้งตัวที่เด่นมากๆอย่างเกษตร แล้วก็มีภาคที่ยังน่าห่วงอย่างบริการ ทีนี้ลองพลิกไปดูอีกด้านมั้งค่ะ ด้านการใช้จ่ายหรืออุปสงค์ อันนี้เห็นว่าภาพรวมดูดีกว่ามากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ด้านอุปสงค์นี่แหละครับ ที่เป็นแรงขับเคลื่อนหลักของรอบนี้เลย คาดว่าจะขยายตัวสูงถึง 9.1%ครับ
โห 9.1%สูงมากจริง ๆ ค่ะ ปัจจัยหลักๆ นี่มาจากไหนคะ
ตัวชูโรงสำคัญเลยนะครับ คือการค้าชายแดน คาดว่าจะโตถึง 28.6%ครับ
28.6
ใช่ครับ โดยเฉพาะที่ด่านบ้านหัว คือเหมือนว่าโครงสร้างพื้นฐานที่เขาทำไว้เสร็จแล้วเริ่มใช้งานได้จริงเนี่ย มันกำลังปลดล็อกศักยภาพตรงนี้ชัดเจนเลยครับ เรียกว่าเป็นการลงทุนที่เริ่มเห็นดอกผลเป็นรูปธรรมแล้ว
โตเกือบ 30%นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามากจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกจากการค้าชายแดนมีแรงส่งจากทางไหนอีกบ้างคะสำหรับด้านอุปสงค์
อีกตัวที่สำคัญก็คือการใช้จ่ายภาครัฐครับ คาดว่าจะขยายตัวได้ประมาณ 6.7%อันนี้น่าจะมาจากการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณปี 68 โดยเฉพาะพวกงบลงทุนนะครับ ก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้พอสมควร
ถ้าภาครัฐจับการค้าชายแดนดูดี แล้วฝั่งเอกชนล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ทั้งการบริโภค การลงทุน
การบริโภคภาคเอกชน หรือการจับจ่ายใช้สอยของคนทั่วไปเนี่ย คาดว่าจะขยายตัวได้เล็กน้อยครับ ประมาณ 1.6%ก็พอมีสัญญาณบวกบ้างจากการใช้จ่ายหมวดบริการ และก็การซื้อรถยนต์นั่งที่เริ่มฟื้นตัว แต่ส่วนที่ยังดูเปราะบางหน่อย คือการลงทุนภาคเอกชนครับ อันนี้คาดว่าจะหดตัวติดลบ 1.7%
อ้าว การลงทุนเอกชนยังติดลบอยู่เหรอคะ ทั้งที่ภาพรวมเศรษฐกิจเหมือนจะดีขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ พอมีคำอธิบายไหม
ครับ รายงานเขาระบุถึงเรื่องความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจที่อาจจะยังไม่เต็มร้อยนะครับ คือแม้จะมีสัญญาณบวกจากภาครัฐ จากชายแดน แต่ผู้ประกอบการเองอาจจะยังลังเลหรือว่ารอดูสถานการณ์ให้มันชัดเจนกว่านี้ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนใหญ่ ๆ ครับผม
พอเห็นภาพเลยค่ะ สรุปคือด้านการใช้จ่ายหรืออุปสงค์เนี่ยพึ่งพาแรงส่งจากการค้าชายแดนกับภาครัฐเป็นหลักจริง ๆ ส่วนเอกชนยังค่อนข้างระมัดระวังตัวอยู่ แล้วถ้ามองในมุมของเสถียรภาพเศรษฐกิจล่ะคะ พวกเงินเฟ้อหรือการจ้างงานมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจไหมคะ
ครับ ด้านเสถียรภาพถ้าดูอัตราเงินเฟ้อทั่วไปคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.1%อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากนะครับ ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ อัตราการจ้างงานครับ ที่คาดว่าจะหดตัวประมาณลบ 1.26%
เดี๋ยวนะคะ เศรษฐกิจโดยรวมคาดว่าจะโต แต่การจ้างงานกลับคาดว่าจะลดลง ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มันดูขัดแย้งกันนิดๆนะคะ
ใช่ครับ เป็นจุดที่สะท้อนภาพเศรษฐกิจที่ซับซ้อนขึ้นเหมือนกัน แล้วก็น่าจะต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับประเด็นนี้
8 อีกครั้งนะคะ เท่าที่คุยกันมา คาดการณ์ว่าจะโต 1.8%โดยมีแรงขับเคลื่อนสำคัญมาจากด้านอุปสงค์ คือการค้าชายแดนที่โตเยอะมาก plus 28.6%แล้วก็การใช้จ่ายภาครัฐ plus 6.7%ส่วนด้านอุปทานหรือการผลิต ภาพจะผสมผสมกันหน่อย เกษตรเด่น plus 6.7%อุตสาหกรรมพอไปได้ plus 2.1%แต่บริการยังหดตัวลบ 1.2%แล้วก็ด้านเสถียรภาพ เงินเฟ้อดูทรงๆ plus 1.1%แต่ที่น่าสนใจคือการจ้างงานที่คาดว่าจะลดลงลบ 1.26%
ครับ เป็นการสรุปที่ครอบคลุมภาพจากรายงานได้ค่อนข้างดีเลยครับ
ค่ะ และประเด็นสุดท้ายที่น่าชวนคิดต่อจริง ๆ ก็คือ การที่เศรษฐกิจโดยรวมมีแนวโน้มขยายตัว แต่การจ้างงานกลับถูกคาดการณ์ว่าจะหดตัวเนี่ย มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับลักษณะการเติบโตของเศรษฐกิจพะเยาหรือเปล่าคะอาจจะเป็นการเติบโตที่ไม่ค่อยกระจายตัว หรือเป็นการเติบโตที่พึ่งพาภาคส่วนที่ใช้แรงงานน้อยลงหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญ ที่เราอาจจะต้องหาคำตอบกันต่อไปนะคะ